เอาเอาเร็ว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 ไฟบอดเปิดกล้องแล้วสวัสดีครับ
เดี๋ยวครับรถไฟมาครับ
รถไฟกำลังมาวิ่งไปเลย
มาแล้วไม่ได้ไปที่แม่ครับ ห้าหนึ่งหนึ่งแปดนะครับ หัวเดิมครับ แม่วันนี้ปั่นจักรยานสนุกไปดิเป้ โอ้คอนเทนเนอร์เต็มตู้เลยครับวันนี้ครับมาครับ โอ้มามากครับมามากครับมาครับใช้ได้ครับมามากใช้ได้ครับ เสียสาที่สูงเนี่ยนะครับมาครับเราขบวนมาจากแหลมฉบังครับ เอามาเมื่อกี้ครับแหลมฉบังไปเสียดีลาดกระบังครับ ใช่
มาแล้วครับนี่ครับ
เมื่อกี้ตกใจแล้วครับวิ่งจนหมดแรงครับ
หายไปเลยครับ
แต่ยังขอไปไปให้บายใจกันนะครับ กว่าเราจะไปได้กันหนึ่งนาทีเหรอครับ
รถช้าลงแล้วครับ รถช้าลงแล้วครับ
ตกใจ
รถช้าลงครับไปถึงสถานีแล้วครับเกือบแล้วยาว ไปครับเดี๋ยวไปตู้สุดท้ายนะครับ
แล้วครับประตูสุดท้ายก็ไปแล้วครับ
เราจะเดินตามหลังมันไปแป๊บนึงนะครับ นะครับ เราเดินตามหลังมันไปแป๊บนึงครับ
มาครับเสียตาที่ซูเย่ก็นำขบวนเราไปแล้วครับ
ไปครับ ไปนะครับ
นำคอนเทนเนอร์ไปครับ
เราก็เดินตามหลังไปนิดนึงนะครับเพราะรถมันจะอยู่ตรงนี้นิดนึง นะครับ นี่ ถ่ายไปเลยถ่ายไปเลยครับ
รถจอดแล้วครับ
ไม่จอด
เบรกด้วยความเร็วครับ
เพราะมันน่าจะมีงานก่อสร้างอยู่นะ นะครับ
ไอ้เจ้าเสียสาครับก็นำขบวนไปถึงนั่นครับ พวกคนดูล่าครับ
เอ๊ะไม่แน่อาจจะมีมาอีกสักกระบวนไหมอ่ะ นี่ดีๆนะอย่าเพิ่งปิดคลิปนะ
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งปิด
อ๋อยังไม่ต้องยังไม่สวัสดีครับ
ยังไม่แน่ใจว่า มาอีกกระบวนหรือเปล่า
ว่าเป็นอะไร เบรกครับรถรถเอารถเบรกครับรถเบรกครับอาจจะมีรถอีกสักขบวนหนึ่งแหละครับ
ไปแล้วออกแล้ว